สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พวกเราปลานิลโตมงคลหนองคาย สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูการขึ้นปลาเพื่อเอาไปส่งที่ตลาดนะครับหลังจากที่เราทำคลิปกันมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงลูกปลาวิธีการให้อาหารวิธีทำความสะอาดบ่อหรือว่าการตรวจเช็คคุณภาพน้ำต่างๆนะครับเหลืออยู่อย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำก็คือพาไปดูการขึ้นปลาการขนส่งปลาขนส่งปลาต้องใช้ทักษะอะไรบ้างเราจะพาไปดูกันวันนี้นะครับ ไปกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่กระชังแล้วนะครับ นี่กำลังขึ้นปลาอยู่เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าการขึ้นปลาคนขับต้องเตรียมอะไรบ้างไปดูเลยครับ ก็ก่อนที่จะมาถึงนะครับเขาต้องไปเอาสมุดยอดมาก่อน จะได้รู้ว่าวันนี้ขึ้นปลากี่กิโล ใช้ปลาใหญ่กี่กิโล ใช้ปลาไซส์กลางกี่กิโลนะครับ ตอนนี้ได้ยอดมาแล้ว เมื่อกี้ไปขึ้นปลาไซส์กลางมาแล้ว เป็นไซส์ปลาเผานะครับ ตอนนี้ที่นี่จุดนี้เป็นปลาไซส์ใหญ่นะครับ เพราะว่าไซส์ใหญ่ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาก็จะเอาไปทำพวกปลาหลอดหรือปลาเส้นหรือปลาแดดเดียวกันนะครับ มันเนื้อมันจะเยอะอ่าเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนขับกันนิดนึงครับ อ่า อาจจะเพิ่งรบกวน เดี๋ยวตัวเลขเคลื่อน
เท่าไรกับพ่อ
สี่สามจุดแปด นิ้งหน่องนะครับ นี่คนขับของผม
รอไหม
หล่อไหม <laughs> นี่ ขึ้นปลากี่โมงเวลานี้เก้าโมงสามทุ่ม
เวลานี้ อ่ายี่สิบเอ็ดนาฬิกา
กลับถึงร้านกี่โมง ทุกทีกลับถึงร้านกี่โมงส่งเจ้าสุดท้ายดีกว่า
แปด
ส่งเจ้าสุดท้ายกี่โมง
หกโมงเช้าครับ
หกโมงเช้า เพราะนั้นคุณต้องอยู่ในรถนะครับ ขับรถเป็นเวลา
นี่ หกโมงเช้า
หกโมงเช้าวันนี้เก้าทั้งหมดเก้าชั่วโมง แล้วกลับมาถึงร้านกี่โมง
แปด
แปดโมง
ครับ
ก็เกือบสิบสองชั่วโมงนะครับที่อยู่ในรถอ่าเจ้าสุดท้ายเจ้าสุดท้ายเขาก็จะไกลหน่อย กลับมาอีกทีก็ แปดโมงเช้าอ่าห่างเจ้าสุดท้ายห่างจากที่ร้านกี่โมงเอ่อกี่กิโล
ประมาณ
ประมาณห้าสิบโลได้ไหม ประมาณนั้นนะนะ
กาย กาย
ไกลเหรอ
เกือบร้อย
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบโล
เออเจ็ดสิบตั้ง
ขับกลับจากเจ้าสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นคนขับรถจะใช้เวลาอยู่ในรถนะเกือบสิบสองชั่วโมงนะครับจากขึ้นปลาแล้วกลับไปที่ร้านไปส่งยอดนะครับนี่คือคุณต้องแทบไม่ได้นอนเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าปลาไซส์ใหญ่วันนี้ใหญ่ขนาดไหนไปไปดูกัน
เท่าไหร่ก็ตามเหมือนกัน
โอเคมา
เอาเลยฮะ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูปลากัน ไซส์ใหญ่ใหญ่ขนาดไหน อ่า ใหญ่ของจริงครับสามคนโอบนี่ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะว่าตัวนี้หนักเท่าไหร่พ่อชั่งให้ดูหน่อยครับ ไม่ไม่เป็นไรครับชั่งไว้ข้างบนเลยก็ได้อ่าโอเคอ่ะอ๋อ ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้
หกตะกร้าเท่าไหร่
ตะกร้าสี่
ตะกร้าสี่ตัวนี้สองโลครับ <laughs> เป็นไงล่ะใหญ่ของจริงถ้าใครเอาไปทำแดดเดียวนะกินได้ทั้งบ้านผมบอกเลยตัวนี้สองโล อ่ามันก็จะมีตั้งแต่ประมาณถ้าเป็นไซส์จัมโบ้นะไซส์ใหญ่ อ่ามันก็จะอยู่ราวๆนี้ครับประมาณโลห้าถึงสองโล นี่คือไซส์ใหญ่ อ่าไซส์กลางเดี๋ยวผมหยิบไซส์กลางให้ดู ไซส์ปลาเผานะครับ เดี๋ยว ฟองมันเยอะ ฟองนี่ผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะฟอง ถ้าฟองเยอะดีไหมบอกเลยว่าดีครับอ่ามันคือเมือกของปลานะถ้าปลาไม่มีเมือกคือปลาป่วยนะปลาจะตายนะถ้ามีเมือกอย่างนี้ดีครับนี่มีฟองอย่างนี้ดีนี่นี่คือปลาประมาณไซส์โลโลขีด นี่ครับ นี่มันจะอยู่สองไซส์ที่เราไปส่งตลาดคนขับรถเขาก็จะทำการดูว่าในนั้นในสมุดยอดเนี่ยลูกค้าแต่ละคนใช้ไซส์ไหนบ้างนี่ต้องใช้ทักษะอีกอย่างหนึ่งก็คือการคัดปลานะครับเขาจะแยกไว้เลยนี่เป็นระเบียบอ่าเจ้านี้เอาปลาไซส์ปลาเผาเขาจะใช้ถังนี้เอาปลาใหญ่ก็จะใช้ถังนี้ นี่คือการเตรียมตัวโอเคปลาเดี๋ยวคนรถก็จะออกแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันที่ตลาดกันครับไปเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงตลาดกันแล้วนะครับรถปลาก็มาแล้วกำลังจะมาลงตลาดนี้นะครับจะมีทั้งหมดสามเจ้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้ว ระหว่างทางก็มีแวะรายทางบ้างนะครับตามจุดที่เราได้นัดลูกค้าไว้นะครับลงไปแล้วก็ประมาณ สี่ห้า เจ้าแล้วตอนนี้ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่เป็นตลาดหลักที่เรามาส่งอ่า ทักษะอีกอย่างหนึ่งของคนขับนะครับที่จะต้องรู้นะครับก็คือการคัดไซส์ปลานะครับอ่าตอนนี้สามเจ้านี้แต่ละเจ้าคนละไซส์กันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าเจ้าไหนเอาไซส์ไหนนี่ทักษะนี้สำคัญนะครับไม่ใช่เดือนสองเดือนนะครับที่จะฝึกกันได้อย่างน้อยต้องมีสามเดือนขึ้นไปนะครับกว่าจะรู้น้ำหนักปลาอ่ารู้ไซส์ปลานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันวิธีคัดไซส์ปลาไปดูกันเลยครับ อ่า อันนี้ไซส์อะไรครับที่กำลังคัดอยู่
โลครับ
ไซส์ประมาณโลโลขีดใช่ไหม นี่ เราดีดใหญ่ออก เอาไซส์เข้า นี่เดี๋ยวให้กล้องถ่ายให้ดูเลยนะครับว่าไซส์โลเป็นยังไง นี่ ตะกร้านี้ตัวเล็กตะกร้านี้ไซส์โลตะกร้านั้นตัวใหญ่ ขอแยกไปแล้วโอเคเดี๋ยวมาดูภาพใกล้ๆเลยนะครับ นี่ โอเค วิธีคัด อ่าอันนี้จะเป็นไซส์โลนะครับอันนี้จะเป็นไซส์เล็ก ที่นี่ใช้ไซส์โลเท่าไหร่ ไกล
โลโลสี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็มี
อ๋อ
ใหญ่ก็คือโอ้ ใหญ่ก็คือโลสอง
อ๋อใหญ่ก็คือโลสอง อ่าตลาดนี้จะใช้ไซส์ประมาณนี้นะครับโลถึงโลสอง แต่เดี๋ยวตลาดต่อไปจะเป็นไซส์ใหญ่ อ่านี่ ทักษะนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับต้องฝึกฝนนะครับมืออย่างกับตาช่าง เป็นไง โอเคเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะว่าไซส์โลประมาณเท่าไหร่ นี่คือไซส์ประมาณโลนะครับ เดี๋ยวเราจะชั่งให้ดูว่าใกล้เคียงหรือเปล่า มันจะต่างกันอยู่ประมาณสักขีดหนึ่งแหละประมาณโลเก้า เก้าขีดโลโลขีดอยู่ราวๆนี้อ่า นี่ โอเค เดี๋ยวให้น้องคัดก่อนโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูกันบนถังว่ามีอะไรบ้างของรถคันนี้รถของที่ร้านนะครับนอกจากมีปลานิลแล้วก็จะมีปลาดุกด้วยเพราะว่ารถปลาดุกของที่ร้านจะมีอยู่แล้ววิ่งอยู่คันหนึ่งนะครับแล้วก็พวกนี้จะเป็นรถที่ปลารถปลาดุกไม่ได้วิ่งผ่านอ่าเราก็จะฝากรถปลานิลมาในจุดที่รถปลาดุกเข้าไม่ถึงนะครับอ่าจะเป็นแบบนี้นี่นี่สำคัญครับสัตว์น้ำต้องมีออกซิเจนนะครับอันนี้เต็มถังถังหนึ่งประมาณ สองพัน ปอนด์อ่าเรามีสองถังสำหรับวิ่งทั้งคืน ออกจากร้านตั้งแต่สองทุ่ม กลับมาถึงร้านก็แปดโมงเช้าวนรอบสิบสองชั่วโมงเพราะฉะนั้นต้องเต็มถังนะครับสองถัง อึ๊บ โอเค เราจะดูจากฟองอากาศเป็นหลักนะครับนี่มันจะขึ้นประมาณนี้นะอันนี้คือคนขับจะใช้ประสบการณ์ในการดูเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ลูกแก้ววัดเพราะฉะนั้นเราจะดูนี่ตอนนี้น้ำมันจะขุ่นหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำโขงแดงมากอ่าพอปลาหลังจากขึ้นมาแล้วตอนแรกน้ำมันก็ใสอยู่หรอกแต่พอปลามาลงแล้ว ลงน้ำใสแล้วมันจะค่อยๆคลายโคลนที่อยู่ในตัวมันนะครับหรืออยู่ตามเหงือกตามตัวมันนะที่อยู่เอ่อเพราะว่าตอนนี้น้ำโขงมันแดงมากเนื่องจากเข้าหน้าฝนแล้วนะครับมันก็จะมาคายดินคายโคลนอยู่ในถังนี่แหละทำให้น้ำมันแดงแต่มันอยู่ได้อยู่ครับไม่เป็นไรไม่มีปัญหามันจะดูยากนิดนึงแต่ปกติแล้วถ้าน้ำใสเนี่ยมันจะดูง่ายอ่าอันนี้มันก็จะเป็นฟองปุดประมาณนี้นะครับออกซิเจนอยู่ได้ปลาอยู่ได้ครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูปลากันนี่ก่อนลงนะครับคนขับขนส่งเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะลงปลาตรงไหนเพราะนั้นเขาก็จะเปิดออกซิเจนให้ก่อนแล้วถึงจะมาลงปลานะครับนี่เจ้านี้คัดเป็นปลาไซส์โลให้นะครับ นี่ ก็ นี่ครับ ไซส์เสมอเป๊ะพวกนี้ต้องใช้ประสบการณ์ทั้งหมดเลยนะครับคนขับเนี่ยเราจะ train ให้เป็นลูกน้องก่อนประมาณ สามถึงหก เดือนหลังจากนั้นถึงจะมาเป็นคนขับขนส่งได้นะครับถึงจะมาเป็นลูกพี่เขาได้นี่ต้องเป็นลูกน้องที่ดีก่อนนะครับก่อนจะเป็นลูกพี่ที่ดีตอนนี้มีทั้งหมดสามเจ้าเราลงไปแล้วสองนะครับเหลืออีกเจ้าหนึ่งกำลังคัดไซส์กันอยู่ผมบอกเลยนะหลักๆทักษะที่คนขับรถขนส่งต้องมีนะครับอย่างแรกย้ำอีกทีหนึ่งการคัดปลาอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าแต่ละเจ้าใช้ปลาไม่เหมือนกันเลยเราจะขึ้นปลาสองไซส์ไซส์ใหญ่กับไซส์กลางหรือไซส์เผานะครับแล้วก็ไซส์เล็กอ่ะมีทั้งหมดสามไซส์อ่ะผมบอกมาอีกทีนึงมีทั้งหมดสามไซส์ที่เราจะขึ้นเป็นไซส์กลางกับไซส์เล็กผสมกันแล้วก็อีกถังหนึ่งเป็นไซส์กลางกับไซส์ใหญ่ผสมกันอ่าคนขับจะรู้นะครับว่าขึ้นไซส์ไหนเท่าไหร่แล้วก็มาคัดส่งลูกค้านะครับทักษะที่สองปรับออกซิเจนนะครับเพราะว่าสัตว์น้ำอย่างปลานิลต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นออกซิเจนสำคัญนะครับเลี้ยงให้ได้อยู่ทั้งคืนนะทักษะที่สามอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันทักษะสุดท้ายก็คือการจำเส้นทางนะครับเพราะว่าแต่ละวันนะครับแต่ละคืนในการขับรถขนส่งนะขับไม่ต่ำกว่าสองร้อยกิโลนะครับสำหรับร้านนะครับบางสายก็สามร้อยกิโลก็มีอ่าบางสายใกล้หน่อยก็ร้อยกิโลถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนี่คือใกล้สุดแล้วนะครับโอเคนี่คือสามทักษะสำคัญที่ขนส่งจะต้องมีนะครับครับตอนนี้ก็ได้เวลาละไปเดี๋ยวเรากลับไปสรุปกันในรถ ไปเลยครับ ครับผมอ่าตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางกลับบ้านแล้วนะครับครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอจบการขนส่งปลาแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะเอาข้อมูลดีๆมาฝากทุกท่านนะครับก็ติดตามได้นะครับข้อมูลข่าวสารสำหรับปลานิลนะครับไม่ว่าจะเป็นของร้านหรือว่าข่าวข่าวทั่วไปเกี่ยวกับปลานิลนะครับติดตามได้ทางเพจปลานิลโตมงคลหนองคายนะครับหรือว่าทางช่อง YouTube นะครับปลานิลโตมงคลหนองคาย Channel นะครับในนั้นก็จะมีสาระดีๆให้เข้าไปดูไปเยี่ยมชมกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา